เสียงโทรศัพท์อีพ่อตัวนั้นแม่
ไปรับให้พ่อมึงเนี่ยไป
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ไผโทรมาล่ะลูก
จักไผบุนี่ เสียงผู้หญิงแม่
ฮะ ผู้หญิงมาติ
เออ ผู้สาวพร้อม
ป๊าด อีใดโทรมาวะ เฒ่าอันนี้
แม่นหยังล่ะ ไผโทรมาล่ะ
มานี่ดูเจ้าอะ นี่
เออ โอ้ย โอ้ย เจ้ามาตีหัวข่อยเฮ็ดหยังบาดนี่ แม่นหยังน้อ คือมาตีกันบาดนี่
ผู้สาวทางไหนวะ
โอ้ย ข่อยบ่ฮู้ ห่วย
กูก็สูนแท้น้อ
เกือบแตก โอ้ยน้อ
อีกสักบาทสมองเหรอ
อย่า อย่า ห่วย โอ้ย เฒ่านี่แหม โอ้ยน้อ ฟังหน้าฟังหลังได้แหม
มันว่าจังได๋ล่ะมนตา
เพิ่นบอกว่า คุณคือผู้โชคดี ได้รับสิทธิ์ลุ้นค่าโทรฟรี 500 บาทว่าซั่น
ว้าย โอ้ย ห่ามึงเอ้ย
เจ็บหลายบ่เฒ่า
เจ็บฟรีเลยกูบาดนี่
ทายาหม่อง ทายาหม่อง
โอ้ย ลูกก็ได้เนาะ จั่งแม่นมันบอกซ่าให้